ก็ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ขึ้นในประเทศไทย ในวันนั้นชมรมของเราก็มีการพูดคุยกันและคิดว่าเราน่าจะระดมการบริจาคอุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งให้ผู้ป่วยโควิด ที่คิดมาได้ก็คือเราจะเริ่มหาเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเส้นเลือดหรือออกซิมิเตอร์ จากเมษามาถึงกรกฎาเนี่ยเราก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆไปได้เกือบ แปดพัน ตัวแล้ว แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมช่วงปลายเดือนเนี่ยเราพบว่ามีการระบาดขึ้นสูงมากเลย แล้วก็เริ่มมีผู้เสียชีวิต เริ่มมีระบบสาธารณสุขที่เต็มล้นทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าระบบไม่ได้ ต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน หรือว่าที่เราเรียกว่า Home Isolation หรือ Community Isolation ผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่ Home หรือ Community Isolation เนี่ยหลายคนก็จะมีอาการปอดอักเสบ เพราะฉะนั้นระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะเริ่มเป็นอันตรายแล้ว โดยที่ผู้ป่วยไม่ไม่รู้ตัว เราจะเห็นว่าบางครั้งหลายๆท่านก็ฟุบแล้วก็เสียชีวิตไปเลย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อีกอันที่เราเริ่มคุยกันในชมรมว่าจำเป็นเนี่ยคือเรื่องของออกซิเจน ตอนนี้เราก็คิดถึงเรื่องเครื่องผลิตออกซิเจน ก็เป็นเครื่องที่แยกไนโตรเจนออกจากอากาศนะครับ เราจะได้ออกซิเจนความเข้มข้นสูงขึ้นมา แล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจเสริมเข้าไป จะช่วยประทังชีวิตผู้ป่วยในสภาพปอดติดเชื้อ แล้วก็ยังติดอยู่ใน home หรือ Community Isolation ยังไม่สามารถเข้าระบบสาธารณสุขได้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูง สูงกว่า oximeter มากเลย เราก็เลยไปหาหาทางอยู่ว่าจะทำยังไง สุดท้ายก็ไปหาเพื่อนพี่น้องกันว่าใครสามารถช่วยเราได้ ก็พบว่ามีสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทย มีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีกลุ่มวิศวกรรวมใจต้านภัยโควิด มีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งหกที่เนี่ยก็รวมตัวกัน เราคิดว่าเราควรจะบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับสังคมอย่างรีบด่วน เราก็ใช้เวลาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยทำงานอย่างรวดเร็วรวมตัวกัน ที่สำคัญคือเราก็รวบรวมเงินมาได้เป็นเงินก้นถุงก้อนแรกแล้ว แล้วก็ไปซื้อเครื่องผลิตออกซิเจนได้ประมาณ แปดร้อย ตัวจนถึงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเราก็ได้ขอให้มูลนิธิชัยพัฒนารับโครงการนี้ที่ชื่อว่าปันลมปราณเนี่ยเป็นโครงการในมูลนิธิในที่สุดก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจากกรมสมเด็จพระเทพให้รับโครงการนี้เป็นโครงการในชัยพัฒนา ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะนั้นเราจะเปิดตัวโครงการนี้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะปิดรับเงินบริจาคเมื่อสิ้นกันยายน คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมีเวลาประมาณ ห้า อาทิตย์ที่จะระดมเงินเพื่อไปซื้อเครื่องผลิตออกซิเจน แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยให้กับประชาชนที่ยังติดโควิดและติดอยู่ในที่บ้าน ในวันนี้เนี่ยผู้ป่วยโควิดเนี่ยก็มีจำนวนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คน แต่ว่าอัตราการตายเนี่ยมันจะตามมาอย่างช้าๆ ก็คือว่าเราจะเห็นผู้ป่วยและเสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไปอีกประมาณอย่างน้อย สอง อาทิตย์ ก็เป็นโอกาสที่ดีละที่เราจะได้บริจาคเครื่องเหล่านี้ให้กับมูลนิธิอาสาสมัครต่างๆ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงต่างจังหวัดด้วย เพื่อเข้าไปช่วยบรรเทาอาการต่างๆ แล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตรอด สามารถเข้าไปหาระบบสาธารณสุขต่างๆได้ เมื่อมีเวลาที่เตียงว่างขึ้น เรากะไว้ว่า เราจะต้องหมุนเครื่องนี้ให้กับผู้ป่วยใช้ไปทีละรายละรายเนี่ยคิดว่าใน สาม เดือนนี้คงจะทำได้ประมาณ สามถึงหก รอบต่อเครื่อง ก็คิดว่าน่าจะช่วยผู้ป่วยได้หลายพันคนให้มีชีวิตรอดกลับไปหาผู้ที่เขารักครอบครัวที่เขามีความสุขก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคไปกับเรานะครับ ในการหาเครื่องผลิตออกซิเจน และเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดบริจาคให้กับผู้ป่วยโควิดที่ยังไม่สามารถเข้าระบบสาธารณสุขได้ หรือติดอยู่ใน home หรือ Community Isolation เพื่อให้เขาเหล่านี้มีชีวิตรอด แล้วก็กลับไปหาครอบครัวที่เป็นที่รักได้ต่อไป